นะครับ มาชมเกมในคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับ ทางด้าน NSB ฮะ and Friend ครับพบกับ 90 City ฮะ 90 City นี่มาในชุดดำนะครับ ส่วน NSB and Friend นี่มาในชุด สีน้ำเงินนะ ครับเดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตสรุป ผลสกอร์สักครู่นะฮะสำหรับทั้งของสองสนามนะครับ ในการแข่งขัน RJ Soccer Super Cup ครั้งที่ 1 นะครับ ในสนามที่ 1 นะครับ เป็นทางด้าน คู่แรกนะครับ ช่วงเช้านะครับเป็น NSB and Friend นะฮะ พบกับ Big Nay ในเกมนี้เสมอ1-1 นะครับ ส่วน Big Nay นี่มาเอาชนะจุดโทษไปได้4-3 นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับเป็น เสียรักซ้อฮะ ชนะคุริโกะไป1-0 ครับ ส่วนในสนามที่2ฮะเป็นทางด้านของ ลูกเยน้อยครับแพ้ให้กับอาจารย์ต้นไป1-0 ครับ ส่วนคู่ที่เพิ่งจบลงไปนะครับเป็นทางด้านของเราและนายยูไนเต็ดนะครับ เสมอกับออเรนเดย์ในเกม1-1 ครับแล้วก็มาเอาชนะจุดโทษไปได้ครับ2-1 ครับสำหรับเราและนายนะครับ ส่วนในคู่ที่ 3 นะครับที่ กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นทางด้านของ NSB ครับพบกับ 90 City ฮะ เดี๋ยวเรามา ชมกันครับว่าใครจะคว้า 3 แต้มนี้ไปนะฮะ แล้วก็ฝากนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ได้มาติดตามชมที่สนามนะครับ ติดตามชมได้ทางเพจ RJ Soccer นะฮะของเรามีไลฟ์สดนะฮะ เข้าไปรับชมกันได้ครับแล้วฝากกดถูกใจกดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ ส่วนการแข่งขันนะครับในสนามที่1นะครับกำลังจะเริ่มนะครับเป็นทางด้าน ลูกกีน้อยครับพบกับ AMJ ฮะ ลิง NSB ไปไหน
พี่บิ๊กเดี๋ยวจบคู่เนี่ย เดี๋ยวพี่บิ๊กภาคนอกก็ได้เดี๋ยวให้พ่อเนี่ยภาคในนี้ช่วยสลับกันก็ได้
ได้
ไม่ถึง
จังหวะนี้เป็น บอลทุ่มของ NSB ฮะ90 นะ ยังของบอลอยู่ในวันนี้ เปิดบอลมา ติดบล็อก NSB จังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของ NSB ฮะ ปั๊มบอลจังหวะนี้ออกไปครับ NSB ได้ทุ่มฮะ ทุ่มยาวขึ้นมา 90 ตัดได้ เราดูจังหวะนี้เข้ากลางมาแม่จับบอลไม่ดีฮะจังหวะนี้ เป็นบอลทุ่มของ NSB 90 ตัดบอลมาได้ครับจังหวะนี้ กลับไปตั้งใหม่ตรงกลาง สั้นๆ 14 4มองยังไงครับกึ่งยิงกึ่งผ่านติด SNB NSB ฮะขออภัยฮะ NSB พามาริมเส้นจังหวะนี้ จังหวะสุดท้าย เอาแล้วจ่ายมาจังหวะนี้แม่ไม่ดีฮะ แม่พลาดกันเองครับสำหรับ 90 นะ โอ้โห สกัดเข้ามาตรงกลางครับแต่เหมือนส่งให้กับทางด้าน NSB ครับยิงจังหวะนี้นี่ เป็นประตูขึ้นนำของ NSB ครับ1-0 นะ มาจังหวะนี้ทางขวายิงครับโอ้โหเฉียวหน้าประตูออกไปฮะ เป็นลูกทุ่มฮะ90ครับตั้งกันขึ้นมาใหม่ ซ้ายมา14แล้ว14อ้าวโหตัดเข้ามาได้ด้วยแล้วยังไงครับแม่จ่ายมาแม่ผู้รักษาประตูยัง ยืนอยู่ถูกตำแหน่งครับรับไม่ได้วันนี้ วางบอลมาแล้วผู้รักษาประตู จังหวะสุดท้ายเป็นทางด้านของ 90 ให้สั้นๆหาจังหวะตัดเข้ากลางวันนี้ NSB ก็เคลียร์ทิ้งมาได้ฮะ90ครับค่อยๆลำเลียงขึ้นมาอีกครั้งนะอยู่ที่ซ้าย เข้ากลางมายังได้อยู่ ยังไงครับยังไม่ยิง ตั้งกันใหม่ที่ด้านหลังนะ90 เปิดหม่งตั้งให้เพื่อนไม่มีใครครับหม่งไม่ดีจังหวะนี้ครับเข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเพียงบอลยาวมาจังหวะนี้อ้าวแล้วหม่งตั้งมาสวยมากครับยิงจังหวะนี้โอ้โห สวยงามครับจังหวะนี้ทางด้านของ NSB ฮะโอ้โห เดี๋ยวชมภาพช้าครับบอลใหญ่ผู้รักษาประตูครับมงเช็ดมาครับแล้วไม่จับครับเดือยขวาจังหวะนี้นี่แสกหน้าผู้รักษาประตูครับ NSB ครับหนีห่างเป็น2-0ครับ จังหวะนี้ถือว่าสุดยอดครับสวยงาม เป็นบอลทุ่มของ 90 นะสั้นๆที่ประตูออกมา รับบอลจากเพื่อนครับส่งกลับไป เปิดยาวขึ้นมาครับ แม่จังหวะนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นลูกตั้งแต่จากเส้นประตูของ NSB ยังได้อยู่ยังไงครับผู้ตัดสิน ให้เป็นทางด้าน NSB ได้ฟาวครับจังหวะนี้ มาชมฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ยิงได้โดยตรงเหมือนกันนะแหมลองเลยฮะ แต่จังหวะสุดท้ายนี่บอลมาเข้าทางของ 90 ซิตี้ อยู่ที่กลางสนามครับออกมาซ้ายไม่แม่นแหมแต่ยังช่วยกันดีครับสำหรับ 90 ลำเลียงมาให้ออกมาซ้ายวันนี้ปาดเข้ากลาง ไม่มีใครครับแม่สำหรับ จังหวะนี้แล้วหมดครึ่งเวลาแรกแล้วครับเป็นทางด้าน NSB ขึ้นนำของ City Bar ครับ อยู่2-0ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ฮะประมาณ 1-2 นาที ครับเดี๋ยวเรามารับชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ครึ่งหลังนี่น่าจะ ดุเดือดกว่าครึ่งแรกครับเพราะดูแล้ว 90 City Bar นี่น่าจะต้องบุกครับเปิดเกมบุกครับเพื่อเอาประตูคืนแล้วครับ มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับสำหรับ คู่ที่3ของเราในสนามที่2ครับ จบครึ่งแรกนี่เป็นทางด้าน NSB นำอยู่2-0นะฮะ
ยกแพ็กกันไปเลย
จังหวะนี้นี่จิ้มโดนที่บอลนะครับแหมแต่อาจจะมีจังหวะ เจ็บนิดหน่อยฮะเดี๋ยวดูอาการสักครู่ครับ เป็นบอลทุ่มของ 90 บาร์ฮะ 90 ซิตี้ฮะขอไป 90 ซิตี้ยังได้เล่นอยู่ครับ จะหาจังหวะยิงครับยังไม่มีช่องครับ 90 90 ยังได้อยู่ครับ ออกขวาไปยิงจังหวะนี้ยังติดบล็อกอยู่ครับยังได้อยู่ อีกทีนึงยิงเอาแล้วลูกนี้โอ้โหเคลียร์กันไม่ขาดนะครับ แล้ว จิ้มทะลุจังหวะนี้ครับมาดูครับ หลอกหนึ่งจังหวะก่อนครับแหมแล้วหักเข้าซ้ายแล้วจิ้มด้วยซ้ายครับโอ้โหเข้าเสียบเสาสองเลยครับ เป็นทางด้าน 90 City Bar ไล่มาเป็น2-1ฮะ เอาแล้วครับเกมน่าจะดุเดือดขึ้นฮะ เพราะตามแค่ประตูเดียวครับตอนนี้อ้าวแล้วจ่ายบอลจังหวะนี้มาพลาดแล้วครับยังไง ยังไม่ยิงครับเอาครับเป็นจังหวะสุดท้ายบอลมาเข้าทางของ NSB 90 จ่ายวันนี้หลุดออกข้างไปครับ เป็นบอลทุ่มของทางด้านของ NSB บอลอยู่ที่กัปตันทีมฮะเบอร์10เบอร์10ให้ซ้ายจังหวะนี้มาสวยฮะหลุดมาคนเดียวยิงแม่ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับ ยังช่วยกันเคลียร์ออกมาครับ เป็นบอลทุ่มของ NSB
สนามหนึ่งเป็นไงพี่0-0
ใช่
ตอนนี้สนามที่หนึ่งยัง0-0อยู่ครับ หวังลูกยายน้อยกับ MJ Sport ครับ สำหรับลูกยายน้อยก็จะเห็นกันได้บ่อยครับ ในลีก RJ Soccer ครับมาบ่อยครับ พลังหนุ่มฮะ
มาชมเกมครับ 90 ยิงวันนี้ติดบล็อกฮะแม่90 นี่ข้างหลังนี่แก้เกมมาดีนะฮะ ใส่ประตูครับจังหวะนี้ ถึงเวลาครับยังไม่รีบเล่นครับแม่ วางยาวไหมวันนี้ เก็บได้ครับสำหรับ NSB จังหวะสุดท้ายนี่เป็น 90 City เคลียร์ออกข้างไปฮะ เป็นบอลทางด้าน NSB ครับได้ของบอลต่อ ทุ่มเข้ากลาง 90 ครับยังเคลียร์ออกมาครับยังเป็นบอลทุ่มอีกครั้งครับ ของ NSB สั้นๆ หาจังหวะ จ่ายไปขวา เปลี่ยนกลับมาซ้ายฮะที่หมายเลข7 NSB 7 7จ่ายที่กัปตันทีม เป็นบอลทุ่มฮะของ NSB สั้นๆที่6 6ทำบอลลั่นครับ แล้วจังหวะนี้ 90 ตัดได้ฮะจะสวนกลับครับแม่จ่ายจังหวะนี้แรงฮะออกข้างอีกครับ
แล้วมาแล้วฮะ AMJ Sport ครับ นำทางด้านลูกยายน้อยไปแล้วครับ1-0ครับ
ในสนามที่1ของเรานะครับเป็นทางด้านของ AMJ ครับ ขึ้นนำลูกยีน้อยแล้วครับ1-0ฮะ ส่วนคู่ของเรานี่ก็แหม90 City ตอนนี้ก็ ผมบุกหนักครับลุ้นประตูตีเสมอก่อนนะแล้วไปวัดในจุดโทษอีกทีนึง ยิงจังหวะนี้ติดเซฟเพื่อประตูฮะ แม่จังหวะนี้ทำกันเร็วครับแต่ไม่แม่นครับ NSB ดูกันน้อยจ่ายจังหวะนี้เอาแล้วครับเอาขออภัยครับเป็นทางด้านของ90 City ยิงแม่ เป็นทางด้าน NSB ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ มาชมฟรีคิกจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วในสนามที่1นี่มีสกอร์อีกแล้วนะครับเป็นทางด้านของลูกยายน้อยครับ ตามตีเสมอ AMJ ได้สำเร็จนะครับเป็น1-1ครับ เปิดมาจังหวะนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ NSB รับไม่ได้ ออกขวามาฮะ NSB ตอนนี้ครับเอาชัวร์แล้วครับ เปิดยาวมาครับมงตั้งมาได้ด้วย NSB ลองยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเซฟแม่ กัปตันทีมยิงจังหวะนี้ติดบล็อกครับแม่ช่วยกันไว้ได้ครับสำหรับ 90 แล้วจังหวะนี้ยิง โอ้โห แล้ว เป็นทางด้าน NSB ครับได้ประตูที่3ครับจังหวะนี้ดูครับแม่ผู้เล่นหมายเลข6ยิงจังหวะแรกผู้รักษาประตูเซฟได้แต่บอลมันปิ้นครับแล้ว กัปตันทีมนี่วิ่งเข้าไปยิงจ่อๆจังหวะนี้นี่ใส่สกอร์ให้กับทางด้าน NSB ครับขึ้น3-1ฮะ โอ้โห ยิงจังหวะนี้ติดบล็อกออกไปครับ มาครับจังหวะนี้90 City แหวกมาเองครับ NSB มาเองโอ้โห ได้ด่วนและยิงจังหวะนี้
เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลย
เป็นบอลทุ่มของ NSB ฮะ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในคู่ที่ 3 ครับ เป็นทางด้านของ NSB ครับ เอาชนะ 90 City ไปได้ 3-1 ฮะ ส่วนในสนามที่ 1 นี่ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวรอผลสักครู่ฮะยังทำการแข่งขันอยู่นะครับ แต่ไม่มีใบเหลืองใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีใบเหลืองมีปะแต่ผมว่าไม่มีนะ
พี่เขียว พี่เขียว เขียวเมื่อกี้มีใบเหลืองไหม